อ่ะเจริญพรคุณโยมก็งานในวันนี้ก็คือเป็นวันนี้ก็คือเป็นวันที่ครบรอบนะในปีนี้ครบรอบห้าสิบเจ็ดปีห้าสิบเจ็ดปีของวัดซับตะคร้อนะครับพระอาจารย์ก็เลยเล็งเห็นว่าวัดเนี่ยคือยังขาดสิ่งศักดิ์สิทธิ์เราก็เลยได้ทำการบวงสรวงไม่ว่าจะเป็นพระพุทธรูปปางนาคปรกทำไมถึงต้องเป็นพระพุทธรูปปางนาคปกเพราะว่าพระพุทธรูปปางนาคปกเนี่ยคนโบราณโบราณถือว่าจะได้ปกป้องคุ้มครองปกปักรักษาคุ้มฟ้าคุ้มฝนคุ้มภัยขจัดศัตรูหมู่มารนะครับให้ออกแล้วก็ได้อัญเชิญองค์พระท้าวมหาพรหมเวสสุวรรณโนนะครับมาประดิษฐานทำการเบิกเนตรใหม่ในวันนี้ก็เป็นการบวงสรวงเพื่อที่จะฉลองอ่าวัดด้วยนะครับแล้วก็เบิกเนตรพระพุทธรูปด้วยแล้วก็ทำการเชิญชุมนุมเทวดาให้มาอยู่ในสถานที่อันเป็นศักดิ์สิทธิ์ณตรงนี้นะครับให้กลับมาปกปักรักษาในพื้นที่ดินแดงของสงฆ์ก็คือวัดซับตะคร้อนี้ ยันที่พระอาจารย์ใช้เจิมเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจให้บรรดาญาติโยมเนี่ยเป็นยันณแก้วสารพัดนึกนะครับณตัวนี้เป็นณชั้นสูงก็คือณดวงดีณดวงเศรษฐีณเส้นวาสนารับโชคใหญ่จับเงินล้านนะครับยันตัวนี้เป็นยันที่คือเกิดขึ้นด้วยธาตุทั้งสี่ของกายของเรานะครับก็เกิดด้วยดินน้ำลมไฟเงินทองนาคนะครับประมาณนี้นะครับที่เราเอามาเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจเพื่อให้คุณโยมนั้นได้มี ฝันและกำลังใจที่จะไปต่อสู้กับอุปสรรคภายภาคหน้าอีกครั้งหนึ่งอีกอย่างหนึ่ง การอาบน้ำมนต์รัตนสุวรรณนั้นนะครับ เป็นการอัญเชิญมนต์ขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า เพื่อมาปกป้องคุ้มครองให้แก่บรรดาญาติโยม โยมบางท่านอาจจะมี ทุกข์ โดนลมเพลมพัดนะโดนอะไรที่ ไม่สมควรจะไปโดนมาหรือว่าเดินไปกระทบกับทูตผีปีศาจดวงวิญญาณหนึ่งดวงวิญญาณใดมาอย่างเงี้ยเราไม่สามารถมองเห็นได้น้ำมนต์รัตนสุวรรณตัวเนี้ยก็จะมาขจัดล้างสิ่งพวกนี้ให้ออกจากกายเราไปให้เหลือแต่ความเป็นมงคลอยู่กับชีวิตเรารัตนะแปลว่าแก้วสามประการหรือแก้วสารพัดนึกก็เอามาจากการที่เจิมฝ่ามืออีกเช่นเดียวกันสุวรรณก็แปลว่าทองเพราะฉะนั้นแก้วสามประการอันนี้ก็คือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นะครับที่เป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจกับเรามาตั้งแต่เป็นพันๆปี สองพัน ปีมาแล้วนะครับก็เลยเอามาเป็นกุศโลบายว่าทำน้ำมนต์รัตนสุวรรณขึ้นมาเพื่อที่จะให้บรรดาญาติโยมได้อาบไปแล้วเนี่ยกระจัดทุกข์กระจัดโศกโรคภัยไข้เจ็บอาจจะได้หลุดลอย ถอยเลื่อนออกไปจากกายของเราด้วยอย่างนั้น ก็อาจารย์จะบอกกับโยมแบบนี้ครับว่าการเจิมฝ่ามือไปแล้วนั้นไม่ได้แปลว่าเจิมไปแล้วถ้าโยมไม่ไปทำมาหากินจะรวยไม่ใช่การเจิมไปมันต้องควบคู่กับชีวิตประจำวันนะครับชีวิตประจำวันเราทำงานก็จะไปได้ยันตัวเนี้ยที่เจิมไปเนี่ยที่เขียนไปที่จานไปก็จะไปหนุนไปเสริมไปค้ำไปคูณ ให้กับชีวิตของเราการทำงานที่เราประสบอุบัติเหตุหรือประสบปัญหามันก็จะราบรื่นไปด้วยนะครับอ่าไม่ใช่อาจารย์ไม่ได้บอกนะว่าเจิมไปแล้วโยมจะรวยนะถ้าโยมนอนอยู่บ้านก็ไม่รวยแน่นอนนะเพราะฉะนั้นเจิมไปแล้วเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจเป็นฝันและกำลังใจเป็นมิ่งเป็นฝันให้คุณโยมว่าคุณโยมเจิมไปแล้วจะได้มีพละกำลังมีกำลังใจที่จะสู้ต่อไปในวันพรุ่งนี้และวันนี้อย่างนี้ครับ ก็อยากจะฝากไว้ว่าพิธีการพิธีกรรมอาบน้ำมนต์รัตนสุวรรณในครั้งต่อไปก็คือในเดือนหน้านะครับก็ตรงกับวันที่สิบสี่กรกฎาคมซึ่งตรงกับวันอาทิตย์นะครับก็ย้ำอย่างเป็นทางการว่าพระอาจารย์ย้ายมาจำพรรษาณวัดซับตะคร้อตำบลไทยเจริญอำเภอหนองบุญมากจังหวัดนครราชสีมานะครับอยู่จำพรรษาที่นี่รับแขกรับคณะศรัทธาทุกวันเปิดเจิมฝ่ามือ แก้วสารพัดนึกตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาจนถึง สิบเจ็ดนาฬิกานะครับของทุกวัน เพราะฉะนั้นก็ขอเชิญชวนบรรดาญาติโยมพุทธศาสนิกชนเข้ามาร่วมบุญร่วมกุศล มา ช่วยกันพัฒนาถาวรวัตถุที่อยู่ภายในวัดซับตะคร้อนะครับเพราะว่าวัดซับตะคร้อนี้ยังขาดปัจจัยและดุลยทรัพย์ในการบูรณะวัดอีกมากมายก็ขอเรียนเชิญเจริญพร อาจารย์ไม่มีสิ่งใดจะให้นอกจากพรขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ก็ขอให้คุณโยมนั้นมีอายุวรรณะสุขะพละปฏิภาณธนสารสมบัติ หมดเคราะห์หมดโศก หมดโรคหมดภัย หมดเสนียดอัปปีจันไรทุกทิวาราตรีกาล การค้าการขายก็ขอให้เจริญก้าวหน้า การงานก็ขอให้เจริญก้าวไกล การเงินอย่าได้ขัดสน อย่าได้ต่ำฝ่าคนและอย่าได้จนฝ่าใคร จงเป็นผู้ชนะทั้งสี่ทิศและแปดทิศตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปเทอญขอเจริญพร
ค่ะ ช่วงนั้นก็มาดูดวงกับพระอาจารย์นะคะ แล้วก็พระอาจารย์ก็ให้ไปแก้ไขค่ะ พระอาจารย์บอกว่ามีกรรมกับมารดา ก็ให้ไปขอขมาแม่ แล้วก็เอาน้ำล้างเท้าแม่มาอาบสามวันนะคะ วันที่สี่ก็ปลดหนี้ปลดสินเลยนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นก็ชีวิตก็ดีมาโดยตลอดค่ะ หลังจากเจอพระอาจารย์